การตายอันแปลกประหลาดในยุควิกตอเรีย คนยุควิกตอเรียเนี่ยหมกมุ่นและให้ความสำคัญกับการตายเป็นอย่างมาก เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยนะฮะคนตายง่ายตายเยอะและตายกันตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะโลกในยุควิกตอเรียนั้นอันตรายเกินกว่าที่เราเนี่ยจะคาดคิดฮะซึ่งแตกต่างจากยุคปัจจุบันที่เราเนี่ยมีชีวิตอยู่ ปัจจัยที่ส่งผลต่ออัตราการตายที่สูงเนี่ยมาจากหลายสาเหตุฮะเช่นประชากรที่อาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่นแออัดคับแคบ หรือการไร้ซึ่งสุขลักษณะที่ดี จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้โรคเนี่ยแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนั่นเอง มีหนำซ้ำที่มาของความตายในยุคนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยยังแปลกประหลาดเกินกว่าที่เราเนี่ยจะคาดคิดฮะซึ่งมีการจดบันทึกให้คนรุ่นหลังอย่างเราๆเนี่ยได้รับรู้เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ยุควิกตอเรีย มาดูกันว่าสาเหตุที่นำมาซึ่งการตายที่ประหลาดเกิดจากกรณีใดบ้าง ซึ่งคัดสรรมาให้รับชมกัน4กรณีฮะ 1. ตายเพราะหนูพอขึ้นหัวข้อเช่นนี้เนี่ยคนที่รับชมอยู่ก็คงจะนึกสงสัยว่าอีท่าไหนถึงตายเพราะหนู และคงจะจินตนาการไปต่างๆนานาใช่ไหมฮะเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าในปี 1875 หนังสือพิมพ์ The Manchester Evening News รายงานข่าวการเสียชีวิตของชายหนุ่มผู้หนึ่ง โดยเล่าว่าที่โรงงานแห่งหนึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของลอนดอนประเทศอังกฤษได้ปรากฏมีหนูตัวหนึ่งจู่ๆก็โผล่ออกมาวิ่งปรูดวิ่งปราดบนโต๊ะทำงาน ซึ่งทำให้คนงานเนี่ยตื่นตกใจและกลัวกันเป็นอย่างมาก และเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นคนงานชายผู้กล้าหาญผู้หนึ่ง พยายามคว้าจับหนูที่กำลังจะวิ่งหนีไป แต่พอจับได้แล้วในจังหวะที่เขาเนี่ยจะกลายเป็นฮีโร่ของเหล่าคนงานผู้หญิงที่พากันแตกตื่นวิ่งหนีกรีดกันกระจัดกระจายหนูตัวนั้นเนี่ยดันวิ่งหนีหลุดรอดมือเขาไปได้แต่แทนที่มันเนี่ยจะวิ่งหนีไปที่อื่นเจ้าหนูผู้น่าสงสารที่คงจะตกใจพอกัน จึงวิ่งเข้าไปในชายแขนเสื้อของชายหนุ่มผู้นั้น และมุดวิ่งเข้าไปในตัวเสื้อ และวิ่งโผล่ออกทางคอเสื้อเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นฮะหนูตัวนั้นวิ่งเข้าไปในปากของผู้ชายผู้นั้นที่กำลังอ้าปากอยู่เพราะตกใจ และที่ร้ายไปกว่านั้นเนี่ยคือเขาเนี่ยดันลืมกลืนหนูลงไปในคอฮะมีความเชื่อกันมาอย่างยาวนานว่าหนูเนี่ยจะอยู่ได้ไม่นานถ้าขาดอากาศหายใจ หรือมีอากาศเพียงน้อยนิด ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยก็กลายเป็นเครื่องพิสูจน์เพราะพอขาดอากาศเจ้าหนูที่น่าสงสารจึงพยายามหาทางออกมันฉีกและกัดลำคอของชายผู้เคราะห์ร้ายรายนั้น และพยายามกัดส่วนข้างในช่วงอกออกมา ผลลัพธ์ก็คือชายผู้นั้นเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นานด้วยลักษณะการที่ทุกข์ทรมานอย่างน่าสยดสยอง แต่ก็ไม่ได้มีการรายงานนะฮะว่าชะตากรรมของหนูตัวนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร 2. ตายเพราะโลงศพในปี 1872 หนังสือพิมพ์ The Illustrated Police News รายงานข่าวการตายของชายที่มีชื่อว่าเฮนรี่เทเลอร์ ชายผู้นี้มีอาชีพถือผ้าคลุมหีบศพในสุสานที่ชื่อ Kensal Green Cemetery ของกรุงลอนดอน ซึ่งในวันที่เกิดเหตุเขาได้ทำหน้าที่ตามความรับผิดชอบของตนในงานพิธีศพในระหว่างที่หีบศพแบกเข้าไปในสุสานเนี่ยบังเอิญเขาเดินสะดุดก้อนหินระหว่างทางล้มลง คนแบกโลงศพคนอื่นๆเนี่ยก็ดันพากันปล่อยโลง โลงเนี่ยจึงหล่นลงไปทับเฮนรี่ที่น่าสงสารที่กำลังนอนล้มคว่ำอยู่แต่อีกแหล่งข่าวนึงเนี่ยฮะก็บอกว่าเขาสะดุดก้อนหินล้มหงายหลังลงไปแล้วเหล่าคนแบกโลงคนอื่นๆเนี่ยก็ทำโลงลื่นไปทับหัวของเฮนรี่ฮะบรรดาผู้มาไว้อาลัยในงานศพเนี่ยต่างเห็นเหตุการณ์นี้ต่อหน้าต่อตาจึงพากันตื่นตกใจโกลาหลภรรยาม่ายของชายผู้เสียชีวิตที่อยู่ในโลงเนี่ยที่กำลังจะถูกนำร่างลงไปฝังเนี่ยช็อกจนแทบควบคุมสติไว้ไม่อยู่แล้วก็เช่นเดิมฮะแหล่งข่าวก็ไม่ได้รายงานว่าเขาทำอย่างไรกับศพของเฮนรี่ว่าถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนาก่อนหรือจะถูกฝังในสุสานนั้นเลยอุบัติเหตุอันนำมาซึ่งความตายนี้มีภาพวาดจำลองเหตุการณ์ไว้ดังภาพที่โชว์ในคลิปนี่แหละฮะ 3. ตายเพราะผมตัวเองในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเขตลินคอนไซด์มีหญิงสาววัย 30 ปีผู้หนึ่งมีอาการป่วยหนักซึ่งแพทย์เนี่ยยังหาสาเหตุของอาการป่วยไม่ได้และได้สร้างความงงงวยให้กับแพทย์มากเมื่อหญิงผู้นั้นสิ้นชีวิตลงอย่างลึกลับแพทย์จึงได้ขออนุญาตจากบรรดาญาติๆทำการชันสูตรศพไม่ว่าจะเดาสาเหตุการป่วยหรือสาเหตุการเสียชีวิตไปต่างๆนานาอย่างไรสิ่งที่ค้นพบจากการชันสูตรศพนั้นเป็นคนละเรื่องกับที่คนคาดเดากันไปเองสิ่งที่แพทย์พบในกระเพาะอาหารของหญิงสาวผู้นั้นคือก้อนสีดำแข็งๆที่เกิดมาจากผมของมนุษย์ซึ่งมีน้ำหนักถึง2ปอนด์หรือเกือบ1กิโลกรัมและมีรูปร่างหน้าตาเหมือนเป็ดสีดำที่มีคอยาวมากๆสำนักข่าวลิเวอร์พูลเดลี่โพสต์รายงานข่าวในปี 1869 ว่าเจ้าก้อนผมที่แข็งตัวนี้เนี่ยทำให้กระเพาะอาหารหนาขึ้นและเกิดการเน่าเปื่อยและกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้หญิงสาวผู้นี้เสียชีวิตพอมีการสอบสวนเกิดขึ้นน้องสาวคนหนึ่งของผู้ตายเล่าว่าในช่วง 12 ปีที่ผ่านมาพี่สาวเนี่ยมีอุปนิสัยที่ชอบรับประทานผมของตนเองเรื่องเนี่ยก็เลยเป็นเช่นนี้แหละฮะ 4. ตาย2ศพเพราะอยากลองในปี 1881 นายจ้างผู้หนึ่งได้ขอให้คนรับใช้ของเขานำปืนที่เก็บไว้เนี่ยมาให้หน่อยเพราะตั้งใจจะนำไปให้เป็นของขวัญแก่คนผู้หนึ่งไอ้คนรับใช้ผู้นี้เนี่ยมีชื่อว่าเฮกซึ่งออกจากหัวทื่มนิดๆจึงไปนำเอาปืนพกลูกโม่นั้นมาให้แก่นายจ้างของเขาระหว่างที่หยิบปืนขึ้นมาเนี่ยเขาก็ตัดสินใจว่าอยากจะลองทดสอบดูสักหน่อยแต่จะด้วยเหตุผลกลใดเนี่ยไม่อาจทราบได้ซึ่งคนที่รู้ดีมีเพียงคนรับใช้ผู้นี้เท่านั้นเฮกยกปืนขึ้นหันใส่หน้าของตนเองในขณะที่ลองตรวจสอบกลไกของไกปืนเขาเหนี่ยวไกปืนจึงยิงใส่หน้าตัวเองไปโดนทางปากผลของการลองตรวจสอบนี้คือเขาตายทันทีเพราะพิษบาดแผลจากการที่ถูกปืนยิงด้วยตัวเองนะฮะคนรับใช้อีกคนเนี่ยเห็นเหตุการณ์นี้ต่อหน้าต่อตาจึงโทรเรียกตำรวจเมื่อตำรวจมาถึงเนี่ยเธอจึงหยิบปืนเนี่ยมาสาธิตให้ตำรวจดูว่าเกิดเหตุการณ์นี้ได้อย่างไรเธอทำเหมือนกับเฮกทำเป๊ะๆเธอหยิบปืนขึ้นมาชี้ปลายกระบอกปืนไปที่หน้าแล้วก็ลองเหนี่ยวไกดูก็ปรากฏว่าไกปืนยังทำงานได้ปกติลูกปืนเนี่ยจึงยิงทะลุเข้าปากเธอไปเธอกลายเป็นศพเช่นเดียวกับเฮกการสาธิตของคนรับใช้ผู้นี้ได้สร้างความกระจ่างแจ้งให้แก่ตำรวจว่าเฮกตายอย่างไรแต่ไม่มีการรายงานว่าตำรวจและนายจ้างมีความเห็นเช่นไรต่อเหตุการณ์นี้แต่ที่พอจะเดาได้คือนายจ้างคงไม่ได้นำปืนนั้นให้เป็นของขวัญใครแล้วล่ะฮะและคงต้องรับคนรับใช้ใหม่ที่เดียวถึง2คนแต่คงต้องใช้วิจารณญาณคัดคนรับใช้ให้ฉลาดขึ้นกว่านี้นะนาย จบลงแล้วครับกับการตายที่แปลกประหลาดในยุควิกตอเรีย เพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกว่ามันแปลกมากไหมฮะ หรือว่าเคยฟังเหตุการณ์ที่มันแปลกกว่านี้ สามารถพิมพ์บอกเรา หรือบอกเพื่อนๆในช่องได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก่อนจากกันไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่า108ของเรากันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ